ตบหมัดแล้วก็เตะปากเข้าพับใน จังหวะนี้อุ้ยหลุดครับแล้วก็โดนสวนเต็มหน้าเกมที่แพ้ไม่ได้ สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ย้อนไปดูมวยปูนเสือครับเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ็ดปีที่แล้วรอบแปดคนกลุ่ม บี ครับกลุ่มคนแพ้เพราะฉะนั้นใครแพ้ตกรอบทันทีใครชนะเดินต่ออีกหนึ่งนัดหาแล้วครับกางเกงสีแดงนี่เลิศชัยเอราวัณนักชกจากจังหวัดปัตตานีอายุ สิบแปด ปีเป็นมวยซ้ายครับนี่ขวามือนี่พบกับเอกลักษณ์ส.สมานการ์เม้นจากศรีสะเกษเป็นมวยขวากับมวยซ้ายศรีสะเกษเจอปัตตานีเคยชกกันมาแล้วครั้งหนึ่งในรอบ สิบหก คนสุดท้ายครับปรากฏว่านัดนั้นเลิศชัยแพ้กางเกงสีแดงเนี่ยเคยแพ้มาครั้งหนึ่งครับแต่ว่าคราวนี้การชนะนี่จะได้ไปต่อแพ้ตกรอบทันทีดูนะครับผลการชกเป็นยังไงวางซ้ายไปทีหนึ่งเป็นมวยซ้ายครับเลิศชัยเป็นมวยเปิดเกมเตะซ้ายใครอุ้ยพุ่งเข้าไปหาเลยครับเอกลักษณ์เอกลักษณ์ส.สมานการเมนเนี่ยแพ้เพชรมงคลมาในรอบก่อนหน้านี้นะครับเอามาขวางแล้วก็ขวางขวางแล้วจะตีเป็นมวยเข่าก็ได้นะแข้งก็ได้อาวุธแพรวๆครับทั้งคู่โดยเฉพาะเอกลักษณ์นั้นเป็นมวยเปิดเกมในนี่ดีจริงๆแต่ว่าเป็นอย่างไรดูด้วยครับว่าแพ้ตกรอบขยับเข้าไปครับเลิศชัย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 ขยับโดนเตะสวนสวนกลับเข้ามาแม่ชิงจังหวะครับพลาดไม่ได้รวมไม่ได้รวมนิดหน่อยนี่ตกรอบทันทีมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีหลังสามยก สับศอกวืดโดนครับแม่สวนเข้าไปโดนเต็มเต็มหน้าตบหมัดแล้วก็เตะพับไหนครับปักเข้าไป ดูอีกจังตุกคีครับลูกนี้แม่กลับมาชมกันต่อครับสามยกผ่านใครแพ้ตกรอบทันทีครับว่าฉะนั้นมีค่าเหลือเกินนัดนี้ชนะนี่เดินต่อได้อีกหนึ่งนัดอ่ะกางเกงสีแดงนี่เคยแพ้กันมาแล้วครั้งหนึ่งครับส่วนวันนี้จะเป็นอย่างไรขยับเดินเข้าไปเลิศชัยเลิศชัยถอยหลังขณะที่เอกลักษณ์เดินครับเดินคู่ ความมุ่งมั่นของทั้งสองคนถอยหลังแล้วก็เตะก็เรียกว่าถอยหลังทำนะครับอย่างนี้เลิศชัยขณะที่เอกลักษณ์นี่ปั้มในแล้วมวยขวากับมวยซ้ายปะทะกันอาจารย์สนองอบอิ่มครับเป็นกรรมการบนเวทีนี่ที่มุมของเอกลักษณ์ครับแม่พอใจเอกลักษณ์ก็ยังเดิน เดินเข้ามาขยับมวยเสียบเข่าครับเลิศชัยจะเสียบเข่าจับกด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 อ้าวจะกดตีครับเนี่ยนะครับความแข็งแกร่งของการเล่นวงในการเล่นเข่าวงในนี่แม่ต้องใช้พละกำลังมันพอสมควรสับมือชกขยับเดินครับเอกลักษณ์เอกลักษณ์แม่เลิศชัยแกเอามือเนี่ยนวมเสยขึ้นมาก่อนเลยเอาดันแล้วดันจะตีตีโอ้โหจะตีโดนเอกลักษณ์เสียไปสองทีโอ้ยสับศอกด้วยนี่แหละครับแม่เนื้อเนื้อเต็มปากเต็มคำแม่สองเข่าก็อีกหนึ่งศอกเอาจับกดหัวลงไป อืม <laughs> มั่นใจครับโอ้สุดท้ายแล้วหมดยกครับอ่านี่แหละครับโอ้สุภาพบุรุษชูมือไปที่เอกลักษณ์สอสมานกาเมนน่าเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับเดินได้ไปอีกหนึ่งก้าวอ่ะมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีครับ แพ้ตกรอบเพราะฉะนั้นนี่นะครับสับศอก ศอกนี้แล้วก็ แลกไหนกันครับปากเข้าไปชายโครงเต็มเต็มแล้วก็ โน้มโต้คืนเสียบลูกนี้ปักเอาไว้ยัดไส้วันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ